สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปที่ตลาด JODD FAIRS แดนเนรมิตเปิดใหม่นะครับ การเดินทางไม่ยากนะครับทุกคนไปลง BTS 5 แยกลาดพร้าวแล้วก็ไปประตูทางออกที่2ครับเดินไปประมาณ 500 เมตร เราก็จะถึงตลาด JODD FAIRS แดนเนรมิตเลยนะฮะอยากจะบอกว่าช่วงหัวค่ำเย็นๆหน่อยคนจะเริ่มเยอะกันแล้วนะครับทุกคน สำหรับใครที่มาก็หากล้องดีๆ แต่งตัวสวยๆหล่อๆมาถ่ายรูปกันได้นะครับอยากจะเตือนว่ามาที่นี่คลื่นโทรศัพท์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับทุกคนพอมาถึงเราก็เดินหาของกินกันนะครับ ของกินเยอะมาก เราเดินได้สักพักแล้วเหนื่อยเรามาเจอร้านโค้กวุ้นนะครับทุกคนคือคนต่อคิวเยอะมาก ชื่อร้านนะครับ Frozen Coca-Cola ซ่านะครับทุกคนน่าจะอร่อยมากทุกคนดูวิธีการทำของเขาสิเขย่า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 ไปนะฮะเราก็ได้มาหนึ่งแก้วนะครับ สดชื่นมากทุกคน ใครมาที่นี่ก็ไปลองกินกันได้นะครับทุกคน ไปเราไปเดินกันต่อมีของกินหลากหลายมากมายนะครับ ใครชอบกินอะไรเลือกตามใจชอบเลยนะครับทุกคน แต่จะบอกว่ามันจะร้อนนิดนึง มีร้านซูชิด้วยชิ้นละ10 บาทเองคำใหญ่ๆนะครับ ใครชอบกินอาหารทะเลสายอาหารทะเลก็มีนะครับทุกคนน่ากินมาก แค่นี้ไม่พอใครชอบ SHOPPING เสื้อผ้าไม่ว่าของผู้หญิงของผู้ชายนะครับก็มีให้เลือกนะครับทุกคนหลังจากที่เราเดินเหนื่อยๆนะครับทุกคนเราก็มาหาของกินของเรานะครับมาที่ร้านเบิร์นส์มาล่านะครับไม้ละ10 บาท 15 บาท 20 บาท ใครชอบกินอะไรก็เลือกตามใจชอบนะครับหลังจากที่เราซื้อมาล่านะครับ นั่งเล่นหน้าปราสาทถ่ายรูปแนะนำนะครับใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแสงไฟที่ปราสาทเขาเปิดสวยมาก นี่หม่าล่าเราที่เราได้มานะครับทุกคนอร่อยสุดๆไปเลย ใครอยากจะไปตามกันไปได้นะครับทุกคนที่ตลาด JODD FAIRS แดนเนรมิตนะครับทุกคน บ๊ายบาย